สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูทะเลหมอกที่เก้าพัวโฮมสเตย์ดอยม่อนเงาะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นที่พักที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะคะ มีแค่สองหลังค่ะ ออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นเรียวกลาง ที่นี้นะคะสงบส่วนตัวโรแมนติกนะคะ เหมาะสำหรับคู่รักที่จะมาฮันนีมูนหรือว่าครอบครัวที่จะมาสังสรรค์ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่สามารถเสริมที่นอนให้ได้ด้วยค่ะหนึ่งหลังนะคะสามารถนอนได้ถึงสี่คนเลยค่ะ จะฟรีชุดอาหารเช้าแล้วก็ ฟรีชุดต้อนรับให้ด้วยนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อีกมากมายเลยค่ะ อาทิเช่นพวกไดร์เป่าผม พัดลม ชุดคลุมอาบน้ำ มีให้อีกมากมายเลยนะคะ พวกเจลอาบน้ำแชมพู มีบัมบอลแถมให้ด้วยนะคะ เวลาเรา ใช้ในตีฟองในอ่างจากุชี่ค่ะ มีโต๊ะให้เรานั่งจิบชากาแฟชิลๆในตอนเช้าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าระเบียงเลยค่ะ แล้วเราก็จะมี ตาข่ายให้เรานั่งเล่นชมวิวตอนเช้าด้วยนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นทะเลหมอกเต็มเลยค่ะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ จะฟูกว่านี้อีกนะคะ นี่อ่างจากุชี่เรานะคะ สามารถแช่เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นได้เลยค่ะ ที่พักตรงนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอกเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ